สวัสดีจ้าพี่น้อง คลิปนี้พาพี่น้องเข้ามาเบิงสวนบักพร้าวจ้ะ พร้าวน้ำหอมจ้ะเป็นแปลงของพี่อลิสาจ้ะเดี๋ยวไปหาเจ้าของแปลงเพิ่น ว่าเพิ่นปลูกหลายปานใดเนาะพี่น้องเนาะมีต้นพันธุ์ขายบ่ พี่อลิสาสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
จ้ะบอกพิกัดบ้านเนี่ยจ้ะ
อยู่บ้านห้วยสะเลาตำบลขี้เหล็กอำเภอน้ำขุ่นจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
จ้ะ จ้ะ แปลงพื้นที่หลายปานใดเอ่ย
มองนี่บ่ถ้าคู่สาอ้อมๆนี่ประมาณ4 ไร่ 4 ไร่ครึ่งหรือเปล่า
4 ไร่ครึ่ง
ประมาณนี้ล่ะ จ้ะ
สิปลูกบักพร้าวนำรอบสระบ่เอื้อย
แม่น
แล้วก็ ทางกลางนี่เลี้ยงปลาบ่จ้ะ
เลี้ยงปลา มีเบิดทุกปลา
โอ
ป้ลาเบิดทุกปลากะโหปลา นิ่นปลา อู้หลายปลา จ้ะ ปลาหมอปลาดุกปลาเค็งปลาหมอกับปลาเค็งอันเดียวกันเนาะ
จ้ะ <laughs> มีเบิดทุกปลา
<laughs> มีเบิดทุกปลาโอเคสรุป นี่มะพร้าวสายพันธุ์พิเศษหายาก
จ้ะ อันมันคือเป็นจังซี่เอื้อย
ขนมข้าวพ่วงลอยเนาะ
พวงลอย
ดกดกอันนี้บ่ดกอะไรเลยนี่ตัวมันดกเข้าฟันไปกินล่ะ
บ่
จ้ะตัวนี้มันบ่ดกละ
ทางนี้นี่คือห้อยที่ฟันออกไปกินแล้ว
น้อยไปฟันโอ้เข้าฟันไปเบิดแซง
จ้ะ
พวกปิดไปกินก็มีมันตำไงผู้ได้มากก็
อ๋อ
เคินมะพร้าวให้ลอยคนมักลอยกิน
บ่ โอ้บักพร้าวให้ลอย
แม่นผู้ได้ผ่านมาก็กินผู้ได้ผ่านมามันตำ
ต้นนี้ แบบนี้พันธุ์นี่มีพันธุ์ค่ะจำหน่ายบ่เอื้อย
ต้นเฉพาะต้นนี้แบบนี้ยัง
ยังบ่มีเนาะ
แต่ว่ามีแบบใหม่คือ
บ่
น้ำหอม ลูกดกต้นเตี้ย สายพันธุ์พิเศษของไฮเฮาโดยเฉพาะแล้วก็ออกลูกไวแมนมีจำหน่าย
บ่ จักปีเอื้อยมันออกลูก
อุ้ยเป็นหน่วยตะขี้ดินพี่เพราะว่านี่ปลูก7
บ่
ปีก็คือภาพเอาตั้งแต่ที่แรกเป็นตะขี้ดินขึ้นไป
บ่
ค่ะ
โอ้ปะพาไปเบิ่งเลยปะ
ดก จ้ะไป
ไป
ดกเป็นตะนาย
นี่เนาะ เป็นน้ำหอม พันธุ์แท้ต้นเตี้ย
แมน
ต้นนี้อายุจักปีเหรือเอ่ยสองต้นนี้
7 ปี
7 ปี
แต่กี้หน่วยมันได้ขี้ดินถมในคุดหา
อ้าว
เวลาฝนตกมาขี้ดินมันถม
บ่
มันต่ำหลายแมน
มันมีซื้อพันธุ์มันบ่เอ่ย
นี่แหละสายพันธุ์พิเศษของไฮเฮาโดยเฉพาะเลยของสวนเฮานี่มันเป็น
บ่
ต้นเตี้ยน้ำหอม ลูกดก
ลูกดก
แล้วก็ออกลูกไว
ออกลูกไว้
สายพันธุ์หายาก เบิ่งติล่ะ
แซงหนึ่งนี่มันสิมีจักหน่วยเหรือเอ่ย
โอ้ยดกหลายนี่ฟันไปกินก็มีผลทั้งผลหลายๆมันดก ก็มันมีดกเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งมีหลายทั้งผลเห็นบ่
อ่ะเอาขอเบอร์โทรไปก่อนแต่ต้นคลิปนะเอ่ยเบอร์ไลน์
นี่ เบอร์โทรบ่
เบอร์โทรแอดเบอร์ไลน์ก็ได้
เบอร์ไลน์มันบ่ติดมาบ่ได้เพราะว่ามันไปติดผู้ใดดอกก็โทรมา
บ่ เอา จ้า
061 603
จ้า
5189
จ้า
จ้ะ
ก็
โทรมาเบอร์นี่
พี่อลิสาเนาะ
แม่นปลูกคู่เบิ่งติล่ะ ปลูกคู่ไผว่าบ่เป็นหน่วยทั้งหลังอีกต้นหนึงมีหอด3ต้นมองนี่
จ้า
ปลูก
เอื้อย
จ้ะ
ปลูกในหลุมเดียวกันเลยแม่นบ่นี่
แม่น
เอาหัน
ปลูกหลุมเดียวกัน หันดากใส่กัน
ทางไหนตะเวนออกทางไหนตะเวนตก
พุ่นทางนี้เป็นโตกทางนี้เป็นดอกหันดากใส่กัน
บ่
บาดนั้นมันก็สิขึ้นเองมันเห็นบ่กะไผว่าปลูกคู่บ่เป็นหน่วยกันนี่เลย
โอ้
เป็นหน่วย ปลูก3ต้นพุ่นต้นข้างหลังก็เป็นเห็นบ่บักดก
ต้นทางหลังก็เป็น
3ต้นบ่แม่นคู่ปลูกขีกปลูก3ต้น้
โอ ปลูก 3ต้นขีก
จ้ะ เป็นหน่วย
สุดยอดเลยพี่น้อง
จ้ะ
นี่7 ปีแล้วเนาะ
แม่น
ยัง ลากขี้ดินอยู่พี่น้อง
จ้ะ
เออ
จ้ะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งทางพุ่น
จ้ะ
7 ปี รากขี้ดินอยู่ตามแห้งหน่วยดก
ให้น้ำให้ปุ๋ยจังไดเอื้อย
หวานหอม ก็หดน้ำอาทิตย์หนึ่ง3เทื่อ
จ้ะ
บาดนี้ก็ ใส่ปุ๋ยนี่โอ้ยแล้วแต่อารมณ์ดอก ปีหนึ่งใส่ดอกเทื่อ2เทื่อ
เอ้าปุ๋ยเคมีบ่หรือจังไดเอื้อย
ปุ๋ยอันสูตรเสมอเพิ่นน่ะนะ
บ่ บ้านเฮาสิมักใส่สูตรเสมอเนาะ
แล้วก็ จ้ะ ปุ๋ยหมักนั่นใส่ตั้งแต่ปลูกพุ่นแหละ จ้ะ
ห้องก้นหลุมบ่เอื้อยโอ
แม่นเทื่อเดียวแล้วเลยเท่าเดียวนี่
้ สัมพ่อเนาะ ดินก็เป็นดินก้นสาขุดขึ้นมาเนาะ
แม่นดินบ่มีแร่ธาตุอิหยังเลย
โอ้
ไผว่าปลูกบ่งามนี่มาเบิ่ง
จ้ะ
งามหลาย
รวมทั้งเบิดจักต้นเอื้อยรอบผู้สาใหญ่ๆ
200กว่าต้น
200กว่าต้น
แม่น มาพี่มา
ปลูกได้กะระยะห่างจักเม็ดจักเม็ดอยู่บ่เอื้อยหรือซุบลงเลย
200กว่าต้น นี่แล้ว แล้วแต่สิซุบเลย4 เมตร
<laughs> ซุบลงเลยเนาะ
<laughs> 4 เมตร
เดี๋ยวให้เบิ่งต้นนี้ได้เรื่อย
จ้าเอาเลย
ปาดพี่น้อง
นี่ พี่ ดกดก
ปลูก บักพร้าวคือกันเนาะนี่ละความฝันที่อยากสิเห็นผลผลิตเด้ โอ้ย
พี่
ผู้ใดสนใจอยากได้พันธุ์
บ่มีได้กา
การคัดเลือกสายพันธุ์นี่สำคัญได้เนาะเอื้อยเนาะ
แม่น
ถ้าได้พันธุ์บ่ดีมามันก็สิเป็นมะพร้าวกลายพันธุ์กลายหยังไปเนาะเอื้อย
แม่นแม่น ของเฮาคัดสายพันธุ์พิเศษเลยคือ
จ้ะ
เฮาสิบ่ขายหน่วยอ่อนเฮาสิเก็บพันธุ์ไว้เพาะให้ลูกค้าโดยเฉพาะจากสวนเฮาน่ะนะ
จ้ะ
จ้ะถึงเป็นบางอันหน่วยใหญ่แต่ว่าก็น้ำหอมคือกันลูกดกคือกันมันสิเป็นบางต้นสิเป็นหน่วยใหญ่หน่วยใหญ่หน่วยหน่อยเป็นบางต้นแต่ว่ามันก็สายพันธุ์จากไฮ่เฮาสวนเฮา
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
นี่มาเบิ่งนี่เห็นบ่ดกดก
โอ้ยดกสุดต้นอีหลีตัวนี้
นั่นคือกัน 7 ปีคือภาพเอาตั้งแต่ มันเป็นปีแต่2 ปีแล้วปลูกได้2 ปีเป็นหน่วยนั่น
จ้ะ
นี่
เดี๋ยวนี้นี่ก็ยังได้รดน้ำให้ตลอดบ่เอื้อย
หดอาทิตย์ละ3เทื่อ
อาทิตย์ละ3 เทื่อเนาะ
จ้ะ หดนะมึงเนี่ยเป็นหน่วยอ้อมเลยอันนี้ถือว่าหน่อยได้เพราะว่าเขามากินใช่ป่ะผู้ใดไกลมากกับปิดกินมันต่ำไง
แม่นบ่ โอ้
จ้ะ ผีพระเบิงผีมา
สร้างขันต่ำจักหน่วยเอื้อยจังส่งนี่
ไอหาหน่วยขึ้นไปกับส่งเลยจ้ะส่งทั่วประเทศ
หาหน่วยขึ้นไปเนาะ
จ้ะ พี่ต้นนี้เห็นป่ะ ล่างอันจนแซงขาดไหม โดกหลายคน
ของเอื้อยนี่จักปีมันเริ่มเป็นหน่วยจ้ะนี่
2 ปี
2 ปีแค่นั้น
แม่น
โอ้ยพี่น้อง
2 ปีเป็นหน่วย ตามแห้งเห็นบ่ขนาดเป็นหน่วยแต่โดนๆพุ่น
นี่ขนาดมะพร้าว7 ปีเด้อนี่ยังได้กลุ่มได้นี่
นี่
พี่
เนาะเพียงแอวเนาะ
เออ
ต้นนั้นต่ำกว่าแอวมั้ง
เอื้อยเราตัวหน่อยๆเด้อพี่น้องนะ <laughs> ก็ยังเพียงแอวแล้ว
<laughs>
โอ้ขาวทาแห้ง ดูแลรักษายากบ่เอื้อยสวนมะพร้าวนี่
บ่ ง่ายแห้งเห็นบ่
บ่
บ่ได้เฮ็ดหยังกับมันโทษน้ำอย่างเดียว
โอ้
แน่
สวนเอื้อยนี่มีด้วงมาเจาะบ่ต้นมันเอื้อย
บ่มีบ่มีหยังเซยอยู่
บ่มี เอ้า
บ้านผู้ลางคนเพิ่นว่าถ้าบักพร้าวบ่เก็บหน่วยง่าย มันสิออกหน่วยหน่อยหมดเป็นปุ่มขึ้นมาใหม่
บ่
เห็นแต่มันออกอยู่
นี่ ก็หลายคือเก่าเนาะ
หลายคือเก่าผลมาเบิ่งตอนนี้แห้งหลายผลทั้งเทิง
จ้า
เตรียมทั้งผีก็มี
โอ
มีผู้แซงมีผู้อัดดาวน์โหลด
้ พี่น้อง โอ้ยแหงค่าอันนี้เลยก็มีเนาะเอื้อยเนาะ
แม่นเฮาจังเอาไปเพาะต้นกล้าให้ลูกค้า
อือ รอให้มันแห้งเลยแม่นบ่จ้ะค่อยตัด
แม่นจ้ะ แม่น ถึงทานอันทาแห้งๆก็ว่ามันอันซ้ำนี่ก็ได้แล้ว
จ้ะ
พอเริ่มได้ละเพราะว่าถ้าแห้งแห้งๆมันก็ออกยากคือกัน
โอ้
จ้ะถ้าเฮิมๆไปหาทางแห้ง
เอื้อยมีแบบใดแน่แบบพร้อมปลูกหรือแบบเอาไปเพาะเองจ้ะ
มีเอาไปเพาะเองก็มี
บ่
มีพร้อมปลูกก็มี
โอ้
จ้ะ
บักพร้าวนี่มันปลูกได้ตลอดปีบ่เอื้อย
ปลูกได้ตลอด
จ้ะ
อยู่นี่อยากปลูกแนวไหนก็ปลูกเห็นบ่เนี่ย
อู้ต้นนี้แหม
มึงไง
ต้นนี้นี่
อู้แนมตัวนี้
เออ
30กว่าหน่วยดอกแซงนี่
อู้ตอนสอนเนาะ30 กว่าหน่วยได้หน่วยขายย่อยๆหน่วยละ10 บาท คือตามสวนเขาขายนะเอื้อยเนาะ
บ่ขาย แม่นจ้ะ
อุ้ย
เฮาเก็บบ่ทันมาให้พี่น้องแบ่งกันปลูกกันนะผู้ใดอยากได้ ก็แบ่งกันปลูกผู้ละเล็กละน้อย
จ้ะ
เพราะว่านี่เห็นบ่ ถ้ามันหน่วยหลายมันก็สิหน่วยมันดกมันก็สิหน่วยน้อยลง นะเห็นบ่มันก็สิหน่วยใหญ่ขึ้นกว่านิดนึงหน่วยน้อยละนี่
แต่ว่ารสชาติมันก็ดีคือเก่าแม่นบ่เอื้อย
ดีคือเก่า
เป็นน้ำสายพันธุ์เนาะ
หอมหวาน ต้นเตี้ยลูกดกสายพันธุ์ของเฮามึงเตี้ยล่ะ
โอ้
ตั้งแต่ 7 ปีขึ้นมาดกจำได
สิ
ดกคักดกแน่มีหอยต้นบักพริกกินน้ำกันพุ่นแนมไป
สอนสอน มีหอต้นบักพริกบักผ่าออกลูกเป็นบักพริกพี่น้อง เราขยันค่ะอีโอ้สิ หน่วยงามแห้งพี่น้อง
มันซ่อน
ดูแลรักษากับบ่ยากแล้ววะ
โอ้ย
ดวงอีหยังกับบ่เจาะบ่มี
แม่นี่เป็นปุ่มปุ่มอยู่เนี่ย แม่มทางนี่
ระบบน้ำก็ต่อไปทั่วเลยเนาะเอ๋ยเนาะ
แม่นเธอเดียวแล้วเลย
เอาน้ำหยังขึ้นมาโหจ้ะ
น้ำในสานี่ติ
น้ำสาอันนี้เลยบ่
จ้ะ
โอ
นี่เห็นบ่
้
ดกดก บ่ได้เฮ็ดหยังมันได้เลยเนี่ย
จ้ะ
เอาแต่อันนี้นี่แหละไปขาย ฮะ
ใคร
ปลูกซิกแซกสลับฟันปลาเห็นบ่
อันนี้ บ่
จ้ะ
เอื้อยได้ตัดก้านตัดหยังมันบ่
บ่สิบ่ตัดให้มันสลัดทีเองมันจนแห้งเขายังตัด
บ่
ถ้าเขาตัดนี่มันสิข้ามกันเป็นหน่วยเป็นปี2
บ่
ปีเขาสิบ่ตัดก้านมัน
เอาแม่นบ่เอื้อย
แม่นแม่น
โอ้ หรือว่ามันหกมันหยังก็ห้ามตัดเลยแม่นบ่
ห้ามตัดจนกว่ามันสิแห้งเขาจะมาเอามันลง
เออ
เขาจังมันออก นี่ปลูกคู่เห็นบ่นั่น
หน่วยใหญ่งามแฮง
นี่ก็ปลูกคู่ต้นนะ นี่ดกดกได้ตินี่มาอันเอาออกมันเอาออกแต่กี้มีแต่คนมาเอาออกคนงานมาเอาไปกิน
ปลูกคู่ จ้ะ
ปลูกคู่เป็นหน่วยดกก็ยังเห็นบ่ทั้งพี่ แต่กี้ดกดก
ปลูกคู่กับเป็นหน่วยทั้งสองต้นคือกันเนาะ
แม่ แม่น ปลูกต้นข้าวคู่
เออ
เดี๋ยวนี้ไอ้หมอต้นบางหันปลูก3ต้นต้นนี้ปลูก2ต้น
จ้ะ จ้ะ
มีอยู่แปลงหนึ่งปลูก4ต้น
สี่ต้นหลุมเดียวผาดมันสิขึ้นจังไดเหรอเอื้อย
แม่น ไว้กับนี้มันยังขึ้น
ปุ๋ยต้องใส่2เท่า3เท่า4เท่าเลยบ่
ก็ใส่อ้อม รอบทรงผมคือเก่าใส่นี่แหละอ้อมคือเก่าจ้ะ
จ้ะ โอ้
กระปลูกจังซี่4ต้นยังว่าได้ผลผลิตเขาก็เริ่มปลูกรอสักครู่
เอื้อย เอื้อยได้ใส่เกลือใส่หยังบ่
เกลืออันใส่อยู่แต่ว่านี่บ่ได้ใส่มาโดนละปกติก็ต้องใส่ให้เพิ่นปีละเทื่ออย่างใดแต่ว่านี่2ปีแล้วบ่ได้ใส่
บ่
ก็ยังหวานหอมคือเก่า
บ่โอ้ของเขาดีจริง
แม่นของเขาดี ของเขาดีจริงบ่ต้องใส่หยังหลาย
เห็น ลังสวนว่า มะพร้าวบ่หวานเนาะเอื้อยเนาะก็ใส่เกลือ
แม่น
เติมเกลือลงเอา
แม่นอันนี้เฮาบ่ต้องมันก็มันอันนี้ของมันอยู่แล้วเนาะ จ้ะ
สายพันธุ์ดีอีหลีเนาะ
สายพันธุ์ดี
โอ้ยพี่น้องน่าเอาไปปลูกได้อจ้ะเด้อ
จ้ะ
ปลูกก็บ่โดน2 ปีเนาะเอื้อยเนาะ
แม่น
ได้เก็บผลผลิต
2ปีอันโตอยู่ข้างอันที่พักกันข้างเถียงแห่งปีกว่าหนึ่ง
บ่
แม่น
โอ้ยโพดโพอีหลี
ปีกว่า
เออ
เป็นหน่วยกินอยู่น่ะกินบ่บาดบ่ไหว
จ้ะ
กูมื้อนี่กินน้ำมะพร้าวแทนน้ำ จ้ะ
ลางคนนั่นเพิ่นถามได้ว่าปลูกมะพร้าวยามใดสิได้ขายเพิ่นว่า
โอ้ยบ่โดน
อยู่นี่2 ปีเนาะเอื้อยเนาะ
ถ้ามันตั้งใจขายหน่วยอ่อนเนี่ย เป็นรถ10 ล้อ
อ๋อ
ต่ออาทิตย์
จ้ะ
มันขึ้นไวแท้ได้ทำนี่ ต่ออาทิตย์ต่ออาทิตย์เว้นอาทิตย์นะเขาสิเอาขึ้นถ้าสิเอาออกแต่กี้คือเอาออกเดี๋ยวนี้บ่เอาออกไงก็คือเก็บผลผลิตให้เพิ่น้
ถ้าสิเอาออก โอ
แต่เมื่อหลายปีก่อนน่ะนะเพราะมัน7ปีแล้วไงเนี่ย
จ้ะ
เมื่อหลายปีก่อนเมื่อ2ปีก่อน
จ้ะ
เอาออก
เอาออกขายเป็นมะพร้าว
วางความอ่อน
อ่อน
จ้ะ
ขายจังไดเอ่ยตะกี้
แต่ยี่บ้านเฮาเนาะหน่วยละ10หน่วยละ20จังซี่นะบ่แพงหน่วยละ15 บ้านพ่อเฮาว่ามันเป็นประโยชน์ต่อ
จ้ะ
หมู่เพิ่นเนาะหมู่พวกอยากปลูกนำสายพันธุ์มันหายากสายพันธุ์ หอยสะเลาคือสายพันธุ์ซื้อของเฮาเลย
อ๋อ จ้ะ
มันหายากแล้วก็ ต้นเตี้ยน้ำหอมลูกดกคือว่าเนี่ยก็จังว่าเก็บพันธุ์ไว้แบ่งปันกัน
ขนาดบ่ได้เติมเกลือใส่เกลือก็ยังหวานหอมคือเก่า
หวานหอมจ้ะแม่น
ลูกดกคือเก่าเนาะเอื้อยเนาะ
แม่นแม่น
ปุ๋ยใส่แค่ปีละเทื่อ
แม่นลางเทื่อก็ 2เทื่อแล้วแต่อารมณ์
น้ำ แล้วแต่อารมณ์
แล้วแต่อารมณ์
ดูแลก็บ่ยากว่าซั่นโอ้ยเข้าท่าเด้อพี่น้องเด้อ
บ่ จ้ะ
ใครสนใจก็สอบถามมาได้จ้ะ
จ้ะ
ต้นพันธุ์มะพร้าวน้ำหอมส่งทั่วประเทศบ่เอื้อย
ส่งทั่วประเทศจ้ะ
จ้ะ
061
จ้ะ
603
จ้ะ
5189
จ้ะพี่อลิสาจ้ะพี่น้องทักมาได้เด้อ
จ้ะแม่น
นี่ปลูกต้นหนึ่งเนาะทางนี้เนาะ
ค่ะ แล้วงานกับครู
สุดท้ายก็อยากให้เอื้อยฝากแหน่จ้ะผู้เฮ็ดสวนมะพร้าวนี่มีข้อห้ามจั่งใดแหน่เอื้อย
คือห้ามตัดกิ่งตัดงามันเนี่ยนะ
จ้ะ
เพราะว่ามันสีขามกันเป็นหน่วย ต้องไอ้ให้มันสลัดเองมันให้มันเถามันแก่แก่แก่จังตัดออก
จ้ะ
อย่าฝ่าตัดก่อน
ฮะต้อง ได้ดึงได้หยังออกบ่เอื้อยซอยบ่
กะจนมันสลัดเฮาก็จังเอาออก
บ่
จนมันจังสีจังสีเฮาก็จะเอาออก จ้ะ
สิได้รอผลผลิตโดนเนาะคันแม่นไปตัดเพิ่น
แม่นมันขามการเป็นหน่วยเป็นปีๆพุ่นนะปี2
บ่
ปี
โอ้ กะ พามาเบิ่งพี่น้องผู้ใดอยากได้ หน่วย
เดี๋ยวเสียให้
พันธุ์บักพร้าวพี่น้องต้นพันธุ์บักพร้าวพร้อมปลูกหรือแบบเอาไปเพาะเอง ส่วนราคาก็จังทักมาสอบถามเอาเนาะเอื้อยเนาะ
จ้า
จ้ะ เพิ่นส่งทั่วประเทศ พันธุ์พ่วงลอยนี่ก็น่าสนใจเด้พี่น้องนี่ หน่วยน้อยๆดกดี
เดี๋ยว
งามันบ่ลีบ่เอื้อยอันมันดกคักปานนี้
อันละงานกันผ้างาขาด
บ่
แม่นมันดกโพด
โอ้ กำลังเคยเห็นบักพร้าวน้อย แต่ว่าพอกินแล้วแม่นบ่เอื้อยนี่
แม่นนี่แหละสิปิดให้ซิมตอนนี้
เขาเอากระโปะมันไปเฮ็ดอัน กระบวยเนาะ แม่นบ่ โอ้นี่
ว่าแม่นบักฮุงหน่อย
ว่าแม่นบักฮุงน้อย
กินเบิ่ง
เออพ่อใหญ่ใส่พาเบิ่งล่ะ ไปละบ่ มาพาเบิ่งบักพร้าวพวงลอย เอื้อยแล้วว่าพาเบิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นตะปลูกอยู่ได้จักต้นหนึ่งนี่ ไว้ทา
เวลาให้ไล่
อันเอาไปเฮ็ดกระบวยเนาะผู้เฒ่าเพิ่นเฮ็ดนี่ ว่าแต่บักพร้าวหลอดมันบ่แม่นมันเป็นพันธุ์ของมันเนาะเอื้อย
แม่น โอ้ยตัวนี้มันสีพอดี ใช่ทั้งพี่ เอ้านี่ตัวนี้สิพอดี
จ้ะ
หวานหอมเถอะเด้อหวานเถอะเด้อ
นี่
นี่ล่ะให้ไล่แสบหลาย
เออแซ่บหลาย
โอ้น้อย
กินบ่แซงก็บ่อิ่ม
ตอนนี้พันธุ์หน่วยน้อยนี่ยังบ่ทันมีพันธุ์แม่นบ่เอื้อย พันธุ์พ่วงลอยนี่
กินบ่แซงก็บ่อิ่มยังตัวนี้เฉพาะตัวนี้ได้บ่ทันมีตัวน้อยจำกำปั้นนี่บ่ทันมี
กินบ่แซงก็บ่ โอ้นี่ เนื้อมันก็มีอยู่ตัวละนั่นเนาะ
นี่
โอ้ยบางๆหนึ่งกระปูมัน
โอ้
นี่บางนิดเดียว
นี่พี่น้องนี่ โอ้
บ่หลายดอก
พอดีกินเบิดผู้หนึ่งเทื่อหนึ่ง
กินบ่แซงก็บ่เนี่ย
หวานหอมพี่น้อง กินเบิดแซงก็บ่อิ่ม <laughs> แต่ว่าก็เป็นได้ปลูกได้แล้วเนาะมันประดับมันงามนะเอื้อยแล้วก็กินได้พร้อม
แม่
พ่วงลอยนี่
แม่
เอาก็อยากให้เอื้อยฝากถึงพี่น้องเฮาผู้ที่อยากปลูกบักพร้าวเนี่ยจ้ะแนะนำแน่ว่า
ถ้าผู้ใดอยากซิมสิส่งไปให้ซิมราคาทักมา
โอ้ตัวนี้นี่บ่
แม่น
ตัวนี้อยากซิมก็สั่งได้คือกัน
ทักมาอย่าเอาหลายเด้
จ้า
อันนี้บ่หลาย
เอาไปเฮ็ดแนว
เอาไว้เฮ็ดแนว
เอาไว้เฮ็ดแนวก่อน
ไอ้ซิมมือซื้อ
จิ้มเบิ่งไปได้
ผู้ใดสิเป็นผู้โชคดี
กินแล้ว
จิ้มแล้วกินแล้วบ่
ซิมเบิ่งผู้ใหญ่ใส่
เพิ่งกระปูเพิ่นแหม
จนมันแก่
นี่
เอากระโปงไปเฮ็ดอันนั้นน่ะไปเฮ็ดอันกระบวยบ่
เจ้ามันบางคัก
นี่
จนมีเนื้อเลยเห็นบ่มันแก่ล่ะ
มันแก่แล้วนี่
ซิมเบิ่งผู้ใหญ่ใส่
มันนี่เต็มเลย มันไข่ก็มูนั่นอยู่
นั่นน่ะเอาให้เพิ่นซิม
แซ่บ
สิติดใจตัวนี้สิแซ่บกว่ากันตัวน้อยมันสิอ้วนกว่ากันแน่จัง
แซ่บแซ่บ
เห็นว่า
หวานหอมเอื้อย
กินแล้วสิติดใจ
หวานหอมแซ่บ ติดใจอีหลี เอาคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้เนาะเอื้อยเนาะ
จ้า
ผู้ใดสนใจก็จังทักมาเด้อจ้ะเด้อโทรหาเลยเนาะ
โอเคโทรมาค่ะเบอร์นี่ล่ะ
จ้ะ จ้ะ จ้ะพี่อลิสาจ้ะพี่น้อง
0616035189 ทักมา จ้า
ขอบคุณเอื้อยหลายๆจ้ะที่อนุญาตให้เยี่ยมชมแปลงจ้า
จ้าโอเคค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมด้วยจ้ะเด้อสนใจก็จังโทรหา
มะพร้าวแห้ง มะพร้าวแห้ง
คลิปหนาพอกันไว้ข้าวแห้งก็มี นี่ <laughs> แบบนี้เอาแนวได้แม่นบ่เอื้อยนี่
ได้
ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมจากคลิปหน้าพอกันใหม่สวัสดีจ้า